เอ้ยเฮมน้องท้องก่อนบัดหนึ่งว่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน
สวัสดีจ้าสบายดีทุกคน เบิ่งลูกชายข่อยใส่เกือบใหญ่แม่คือมืดมืดๆวะ
อืม อืม
สิมานับผลงานเด้อเพียงเด้อนับผลงานที่อั่น คุดจิโร่มามื้อนี้
เออ สบายดีพี่น้องอ๋อมักยา
เจ้านับเบิ่งดูของเจ้าน่ะเอ้า
ยา เออจะน้อยอันนั้นนับเข้าไปก่อนไปนะจังเห็ดของเจ้าไปมันเต้นมันดีด
บ่ค่อยบ่ค่อยสิขู่ลงขู่
อ่าพูดลงผูเลยบอกของเจ้า
เนี่ยมาสอมาวนไหม
เห็นแม่มันมานะมันแอบแล้วนี่
มันอยากแอบกับตัวเหมียน
ป้าน่ะอ้นตื้นๆน้อง เออนางอันนี้หากินมันหวานได้ <laughs> มันเด้อมันสิพูดลงน่ะฮะน่ะออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ไข่นี่นี่นี่มีแต่ไข่ เออก็ได้หลายแหละนี่คุณดูดดาดๆอยู่ เบิ่งก่อนนี่
เขาไปอั่นสองโมงครึ่งเนาะ
สองโมงเข้าไปคราวเดียวนะมันเฮิงดอกฮอดบ่ชั่วโมงเข้าไปเนี่ย ฮอดอยู่ดอกเนาะอ้าวไปกดแล้ว เอาเอา
ยา โอ้
<laughs> ที่ไปเอาโทรศัพท์เลย
ยเนาะ
เอ้เมฆที่ไปเอาโทรศัพท์เลย
มันตายปะ เอฟซีเบิ่ง
อืม
นี่ดิพี่น้องของข่อย ไปบ่ได้โดนปานใดนะ ได้จีดอกห้าสิบโตเนาะฮอดบ่เจ้าว่า
ฮอดแล้วนี่เนี่ย
เอาขัวรวมกันได้
สามสิบโต คู่น้ำกันนี่แหล้วว่าแล้วไปแยกหาจะจะ
อ้าวกับแก้มสั้นสั้นดีได้อนี่
ไปแยกหาเห็ดเพียงบันเฮาแห่งมัน
นักห้องใต้ดินผู้ใด
นั่งทานนี่ดีกว่า
อืมจังหน่อยก็งะได้อัน
อืม
หอยใหญ่อีกแหละ
อืม
ได้ซายาหอยใหญ่แหละยายน้อย
เดี๋ยว อืม คนมาแต่หาเห็ดหาหอยมันก็เมื่อยเป็นธรรมดาเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ
อุ๊บ นั่งแล้วนี่แหละ หนึ่ง
หนักคุณเจ้าก่อนรอดนั้น
ใส่ขี่ไปนั่งเลย
อืม
ตกใจพี่น้องข่อยเบิดมือ พอเราว่าย่านเงิน YouTube ข่อยบ่เข้า โวยวายสนั่นหวั่นไหว
เอาแล้วเนาะมัน
อ้าตกไข่ออกบ่เลยไม่น้อยเอ้ย
เอออย่าไปเอาไข่มันออกไม่เอาออกนั่นเอาออกน้อยหนึ่งก็พอนะ อืมนี่แต่ไข่มันลงแซ่บแท้ๆทอดกรอบๆโอ้ย
ทอดใส่ใบมะกรูดเนาะ
กรอบแห้งเด้อบ่ต้อง เอาให้นางนุ่นไปเด็ดหลายๆเนี่ย ยำใบมะกรูดเลย
ตำเจียวจังหน่อยหนึ่งเนาะพอได้จำคุย
อืม ก็ตั้มก็ตั้มเฮ็ดแล้วแต่สิเฮ็ดนะเฮ็ดโลด
อยากกินป่นเลย
อืมอยากเฮ็ดโลด
ป่นน้อยื่
ต นๆนึง
ป่นถ้วยน้อยหนึ่ง
ทางอื่นอัน ไปขุดอีกบ่เอาทางพุ่นพ้น
ไปทางอะไร
ทางนาลุงพงพุ่น
ทางดินเฮาคุณบ่
บ่บ่ ไกลผลทางนาพิฆาต
ทางเขายาง
ทางนี่นะนี่นะทางเขาที่ประสานี่นะนี่
ไปทางนั้นบ่
อืมหลายได้ทางนั้น
แค่เฮาไปสองคนนี่บ่ย่านบ่
ยังว่าแล้วเนาะย่านบ่ หรือว่าแนวใดย่านบ่
ย่านได้ อืม
ย่านขี้มาตัวนะ
อืมนะ ว่างโดดนะ แก้เมื่อยพี่น้อง โอ้ยซื้อมานำได้นี่นะ
มา
โอ้ยบ่ได้มักปานใดเด้อ
เมื่อย
อืม ให้มันเย็นๆก่อน
เนี่ย
บ่ได้มักปานใดกินละละ กินพอมีเหือมีแห้งอะนะ
พูดเลยเลิกแห้งไปสิบซะ
ป้าตัวจะหล่นมาในคอไข่
อืมไข่มันป๊อด พอแล้วพอแล้วพอแล้วบ่ต้องออกเลย พอแล้ว
มันมีคอ เอาแข้งดีมันออก ตายแล้วบ่ ตายมึงนับไปเด้อสองสี่หกแปดสิบสิบ สิบสอง สิบ มันเคยนับไปแล้ว เอาถ้วยมาให้แน่เฮ้ย
ไข่ลายเนาะ
อือไข่และยามนี่
ของเจ๊ขาวนะมีแต่ดำๆเราซื้อไว้หลายโพดเราค่ะ
อือ เราเราซื้อไว้ดนโพดเนาะ
อืมมันบ่คักได้ซื้อไว้ดนโพดนะ โลสองโลพอดีกินละยาเนาะอด
อืม
นี่นี่ ยามนี่ไข่ลายนี่ดูดาดูดาของข่อยโอ้โต
ป้าตัวหกจะเต็มท้องเลย มีแต่ไข่พี่น้องเอ้ย
อืม
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
แซ่บขนาดเลยนี่
นับก็เด้อ สิบสี่สิบหก สิบแปด เก้า เก้าสองเก้าสี่
แม่นหกสิบบ่
เก้าหก
ห้าสิบไป
เก้าแปด สามสิบ สามสองสามสี่สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบห้าสองห้าสี่ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า
หกสิบ
ห้าสิบเก้าโต
โอ้ยเดือยตัวเดียวอานับของค่อยบัดนี้
มันตายก่อน ห้าสิบเก้ายังโตเดียวหกสิบเพราะว่าละบางหาหกสิบนี่นะ
อืม ฮอดบ่ของข่อยสี่สิบฮอดบ่สามสิบปลายก็ยัง
ตอนเข้าไปแบบอนนาหาร ก็สิได้หลายอยู่เนาะ
เออ
ไปเศร้าๆ
มื้ออื่นไปบ่คือเข้าได้ไปกินเมื่อยได้เด้อคันไปแต่เช้าแล้วจ้ะ
ต้มไข่กับตำแจ่ว
เออเอาเออเอาไข่เอาน่ะพอเอานะ
ตำ ตำน้ำมันสุก
แนวมันง่ายๆอะไรเนาะ แบบบ่ต้องใส่ถ้วยใส่ลงนะไป ใส่กับแล้วนะ หมักหยาคำพ่อหมักหยาป้อหมักหยาเรียร้อนนี่
ออกให้งานก็คือบริปวดต้นกระโตบันไดได้พี่น้องเอ้ย ไปเนี่ย เพิ่งเลยได้แค่ห้างบริไปคุณจิโร่เนาะ ตั้งแต่ผม เอาผมตก ยากเมฆแน่โอ้ยไปสักยาก โซนี่เดี๋ยวนี้
หมักไห่ได้เดี๋ยวนี้เป็น
อืมเดี๋ยวนี้หมักไห้หมักแอบนอนก็ไห้ตื่นนอนก็ไห้ได้เดี๋ยวนี้ได้จะเป็นยังได้เพิ่นเปลี่ยนโหมดใหม่ได้ได้
อืม โหมดใหม่แล้วเดี๋ยวนี้
อืม
พากันไปขุดกิโลเนาะ
นี่จะโตไข่ไข่ อ้วนๆ
เออหลายเติบเนาะ
เพิ่นนั่นนะเพิ่นตัดต่อคลิป
ไปขุดอยู่แจใดโชว์นี่
ตัดต่อคลิปให้เราเอาไปแก้เอง
นี่นะใกล้ๆเฮือนเจ้านี่ นี่ดอนนั่นน่ะ
หลายเนาะ
ดอนตัวหนาเฮือนเจ้าดิ ไปยืดผมมาไปทำสวยมาบ่
โอ้ยไปสะหัวบ่ได้สะหัวเป็นสองทิศเลยอยากโชว์อยากไข่เลยคันผมงอกก็พูดหนึ่ง ให้อีพี่บ้านะลูกให้มันตัวไก่ตัวไก่ว่าแต่พื้นผู้บ่าวอีแต่ดับอะนะ
อ้าวมีผู้บ่าวแล้วบ่
เอาบ่จักน้ำหัวกะลาไม่แต่ว่าหมู่หมู่หมู่ลิ้นกะลิ้นแต่น้ำผู้ชายบอกทนได้สิได้เป็นแม่จ้างเลยอีนาง
หาเว้าสิลูกตัวที่เจ้านี่ก็ได้
บ่นางเว้าโลด สั่งมันใหญ่มามันอยากขายดีแต่มันขายขายก็ขายคันได้เงินมาให้กูนี่
โอ้ โหนเว้าตัวที่
<laughs> ว่าไปทุกที่เราได้หน้าหึนแห้งกับลูกนี่ หือ ว่าได้กับบ่น้ำใจ
เพิ่นลงผู้บ่าวแหละ
เอาก็อันนั้นแหละมันบ่ได้ลิ้นนั่นน่ะมันยิงลิ้นแต่นำผู้ชาย
อืมเล็ดมันก็เตะมักบานมันก็โต
ผู้เสือ
เฮ้ยดอน
ผู้ใหญ่พิมพ์
ดีใจเว้ย
อืม เอากระคีบเอาเอาแหน่คีบออก
อ๋อกูสีหนังเลยเนี่ย เด้เด้
ตั้งไม่นะ
ไปเอาเจ้าคุณนะเลย
ขอออกที่ดินน่ะ
อ่ามานี่หัวโปก้นลิ้น
มึงไปสาผมมาบอกมึงจะเห็ดผมงามจ้ะ
สะหัวอะไรสิที
พี่มานั่งพี่
นี่ บ่สะสิเฮ็ดนั่นน่ะ
กินบ่เบียร์กินบ่
บ่บ่บ่กินตลอดเลย เรียนมือกินเลย
เอากินแต่โดน เรียนมือกิน
เอาอลีได้มันก็กินเรียนมือกินเลยเนาะ
เมื่อยไปกินพอหอมปากหอมคอเมื่อยเนาะ มึงคือเมื่อยบ่แขกมือนี่คือว่ามึงคือคนโจเด้อเมื่อย
เอาก็เมื่อยฮะแล้วนอนหากระตื่น
เอาเราไปทำสวยมาเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวเราไปยืดผมซะ
นอนฮะ
นอนหากะตื่นหักเมื่อยเด้ออดเลยเฮาไปขุดกิโลเขายังบ่เมื่อย
มันเมื่อย
ฮันแหละนอนแหละนะเมื่อยนั่นแหละไปขุดนะมันบ่เมื่อยนี่นี่
เออนอนแห้งเมื่อย
ออกกำลังกายแม่ว่าสิมานับของข่อยก่อนบัดนี้
นับไปผู้เจ้านี่
เอ้ยังของไผของมันบ่
โอ้ของไผของมันแต่ว่ามาโฮมกันนับเบิ่งซื้อไผได้หน่อยได้หลาย อืม
สอง
ของข่อยได้ห้าสิบอัน
สี่อ้าวไป
ห้าสิบเก้าโต
ผู้หลายอะไร
แล้วไปแล้ว
ไปวังบ่ายสองครึ่งนี่แหละ
หก
บ่ายสามเนาะบ่ายสองคือบ่ายสาม
แปด
อันไปหาได้
อืม ตอนนี้จักโมงเลยค่ะ
สิบ
เดี๋ยวนี้มันสี่โมงแล้วบอก
สิบสอง
เนาะ
สิบหก
ประมาณสี่ห้าโมงแล้วบ่วิทย์เลยนี่
สิบแปดเอาไปแล้วไปแล้วนะ
เนาะ
สาว สาวสอง
เจ้าใส่ขู่เจ้าบริหารแข่งดีบอก
พักแล้ว
ห้านอีลิกนี่แพงเนาะสู
ฮะ
ถึงสะถึงอันรีดนี่เจ็ดสิบถูก
สาวสี่ สาวหก
เอาอีหลีแล้วเพราะว่าไปหั่นอันนี้นั่นกระเทยหั่นไข่แน่
สาวแปด
ห้านกระเทยสี่สิบ
อืมสี่สิบสะไดรีดนะ
อ่า ห้านอีลิกนี่ป้า
ยืดให้คอยเอาลูกคอยไปยืด
หักบอกเขาบ่ได้ให้ฮอดสี่สิบเขาบ่ได้ฮอดให้เจ็ดสิบได้เขาว่าว่ามีแต่ขอยสะสี่สิบ มันเอาเอามันน่ะไปมันน่ะเอื้อยตัวเองตัวอื่นน่ะบ่เอาได้
เอาเอาแพงอันนี้ได้อีหลี
สาวเก้า
โอ้เจ็ดสิบ บ่เป็นใจอยากเข้าห้านมันเด้ออีลิกนี่
ก็มีอีปูนะเอา เพลงใดห่าง
ฮะ
ห่านไฮโซ
เออ
ไฮโซวันใดดิ
เออน่ะจะไฮโซนี่
มันน่ะแหละมันเราเองห่านมันมีแต่ของดีๆมันบอกมันแต่ของไฮโซ
โอ้ยหลายบ้า มันก็บ่ลืมเขาดอก
ห่านไฮโซห่านของแอของไฟได้หือแพง
เออน่ะ
แม่นแหละอันนี้มีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ
มีแต่ขี้ฝุ่น
อาโก้ยได้เศร้าเก้าโตของข่อยบ่ฮอดสามสิบเลขเก้าหมดเลยเฮาอ้นทุก
ว่ามีแห้งเลย
เออ
คนก็ได้อันห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าอะไรซื้อเลขฉัน
ก็ก็ได้ได้เศร้าเก้า ห้าเก้ากับสองเก้า
อืม
แขกมันอยู่แล้วล่ะเอาเก็บออกสวยกูแน่
บ่ อีพี่บ้าก็ไปผ่าไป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 นุ่งส่งอันนี้มา
โอ้ยไปผ่าเก็บน้อยหนึ่งก็บ่เมื่อยหรอก
อืม ไปหานุ่งส่งอันอื่นส่งอันนี้มันแห้งหมักหมักหยาอืม
เดี๋ยวถ้ากินทอดเดี๋ยวผัดแซ่บได้เฮ้ย ครับแก้มกูได้กันเลย
อันมึงฮะ
เห็ดของกินนำได้เอา
ว่าสิปนหน่อยหนึ่ง
เออน่ะปนเลยเลยกินกับข้าวกับน้ำที่ว่ากินอือ
ป่นกับมะกะทินอ่อนเนาะมะกะทินอ่อนๆแซ่บ
จะไปกินกับแกมกับกึ่ง
เอากะสิทอดน้ำแล้วทอดจะไปกี่หมูน้ำมันลายอยู่ พอดีเป็นอันห้าสิบเก้าครับอัน
เท่าไรพวกเท่ากัน
กับเสาเก้า
บ่ช่วยเลยอย่างแม่
แล้วก็เว้าอยู่ดิ เสาเก้าก็มาเก้า
เพราะว่าเลขอาจารย์
โอ้ยฮัลโหลมีเหล็กหอย
อีมนเมื่อแหละ
ยังเลยมันมันไปเที่ยวเฉย
เจ็ดสิบแปด
มันไปเที่ยว
เนาะ
เจ็ดสิบแปดโต
มาหอดลอยเนาะอ่อนเนาะไข่หลายหลายแขกก็แต่ไข่
อันอันแม่อันนั้นนะ
เป็นล้นเลยมันก้อนนี่นี่
เอาเดือนสิบสองมาได้นี่เนาะ
แม่นบ่แม่นบ่เจ็ดสิบแปด
แม่นแหละ
มาเดือนสิบสองมาได้นี่
ห้าเก้าหกสิบเจ็ดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบแปด แม่นเลยแปดสิบแปด เอา ห้าใส่ซาวก็เป็นเจ็ดสิบเด้มันบรรหารกันมาเก้าสองสิบแปดเด้ แม่นหรอวะ แปดสิบแปดเนาะ
เจ็ดสิบแปดเนาะ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด
แปดสิบแปด
โอ้ยตกเลขนี่ ปึกพี่น้องคนเฮียนน้อยกันในนี่แหละ
ไอติมน่ะลงผู้บ่าวบ่แขก
ซื้อของอันนี้สามสิบพันเบิ่งแน่นี่
มันก็ว่าล้มหมู่มันน่ะแหละมันนั่นมันมักจะเว้าพื้นผู้ชาย
แต่ว่าคันซื้อเอานะพี่น้องร้อยโตห้าสิบพันกีบหนึ่งหรอก
เนาะ
นะ บ่ได้ฮอดร้อยโตซะ
บ่นะ บ่ได้ฮอดร้อยตัวซ้ำเฮาขุดี
อ
บ่ว่าเฮาไปแถวนี้มันค่ำแล้วคันว่าแถวควยละลายมันฮอดอยู่แล้วคนละ
เนาะเอาลงไปลงพุ่นเนาะ
ข้อยก็ได้สามสิบเจ้าก็ได้จัก ข้อยได้สี่สิบเจ้าได้หกสิบก็เป็นร้อยแล้วเนาะอ้นเนาะ ข้อยก็ถือว่าข้อยเลือกขุดแต่หม้องมันเป็นแปลนหม้องได้หกข้อยบ่กล้าขุดข้อยบ่ขุด
ย่านขี้เข็บเนาะ
ข้อยย้านขี้เข็บแล่นออกมาใส่ข้อย
เออเคยนะว่ากิโลกิโลแย่ก็ไปแล้วว่ามันตอดมือจะว่า
เออ
ขี้เข็บพี่ซัง
มึนเนาะ
มันบ่เห็นขี้ฮอดขี้เข็บ
มันย้านไว้ก่อนเฮาเคยเนาะ
ตอน ย่านแล้วเราเคยถูกตอดแล้วเนาะ
อืม
เก็บ
จก
แม่น
มาทอดน้ำนะขี้เข็บ
เข็บอันจกเข้าไปแล้วว่าขี้เข็บตอดมือจนมึนย่างเลย
อันนี้ขุดอยู่ในนี่ซื้อได้เดินนะเนี่ยมองมัน
ใกล้ๆเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฮือนห้างหั่นน่ะเทียงห้างอ่ะ
ใกล้ๆนี่แหละโอเค
บอกเขาว่าเฮือนไผอันนี้อีนายอันนี้เขาไปเบิ่งว่า
ไปเออเออเออ เฮือนอยู่ในในนี่เขาสิขายได้สองแสนปลายบอกว่า
บ่ไอ้ชาวดอกตาลเขาไปเบิ่งกับอีนุกว่าแล้วว่าสุฟังเรามางานนั่นขึ้นเฮือนใหม่เฮา
เฮือนไปแล้วเขาสิขาย
แล้วว่าแค่แขกแล้วว่าอันนี้เฮือนไผมึงฮู้บ่แล้วว่า
นี่กะฮู้อยู่อันเคขาวเว้าสู่ฟังเขาไปแข่วให้เราอยู่สองแสนปลายอยู่ในแถวเฮือนครูแก้วเนี่ย
บ่ ในในนี้
อืม
เออเฮือนอันก็แล้วยังบ่แล้วฮะบ่
อืมอืมเฮือนไปแหละ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายสามแสนว่ะ
บ่สองแสนปลายหนึ่ง
ไผจักเฮือนไผละเจ้าของมันน่ะมึงว่ามึงเด้อ ก็ได้ถามเมียบักบี้ฮู้อยู่ ว่าสิเพิ่นน่ะเข้าไปเบิ่งในโพด
อ่าตัวสุพลเรามานั่งเก็บหมังหญ้าเนาะ
เออ
ป้าตัวคนเรามาใส่ขี้กิโลซอยข่อยไปนั่งเก็บหมังหญ้าเสย
อืม
นี่นี่ก็เป็นนะนี่
ใจเย็น
มันคันแห้งเลย
คันอะไรเด้อ
เอาออกก่อนเห็นว่ามันหลายแท้ๆหมดมือก็จักสิหมดหรือบ่เก็บมัน
เอามีดนะขูดน้อย ส่งอันนี้มันแห้งหมักบางอย่างเนาะ
มักได้ นุ่งส่งเล็กไปบ่
ส่งยีนใครแน่น้อยหนึ่ง
นุ่งส่งเล็กไปบ่
ส่งแพ้คันจ้องมันบ่ค่อยติดปานใด
อืมแม่นส่งหมื่นๆนะเนาะ
เออ บ่ติดอันนั้นเนาะ
ให้ผายมันดูดดีขนาด
ติดอยู่ ติดแต่เออแต่บ่หลาย
ติดกับบ่ปานใด
พ่อและแขกไปทางที่แม่มัน
อันนี้ฮะมันโพดโพดอีน้อยฮะปัดไปเอาส่งแบบนี้มามันมักได้ส่งผาย
ก่อน มันออกไปก่อน
เนาะ
นุ่งส่งขาดไปแล้วบัด แบตก็สิหมดแล้วใช้ซัดแบตใช้บัดนี้ อันเอา
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้
อืมดอกอันนี้อันนั้นมันคือบ่ บ่ปลูกกระโถดอกไม้
นั่งเว้าด้น
บ่
ดอกตอก
ไลกับมันอยาก
บ่บ่
ลงเรื่อย
ไล่สาระโพดเนาะ
บ่ผูกลายสารตัด
บ่แม่
ไปก่อนเด้อจ้
ปัวกู
มันเรื่อย
าพบกันใหม่คลิปหน้า
มีเท่าใดตัดหมดดอก